เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปิ้งย่างกันนะคะ ก็เลยชวนแขกรับเชิญคนเดิมมาอีกค่ะ
เย้ ไม่ก่อนที่จะมาออกครั้งแรกเราก็แค่ดูแบบแนวทางรายการว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอะ แนวทางรายการเป็นยังไง
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น เคยทำยัง
ไม่ นี่คือปกติแบบไม่ค่อยเข้าครัวนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาลองหั่นกันดูว่าจะรอดไหม ปิ้งเขาซะ ปิ้งเขาซะ ถ้าไม่ปิ้งก็ปล่อยกุ้งไป ปล่อยกุ้งไป สวัสดีค่ะทุกคน welcome back to WAII SHE VLOGS วันนี้นะคะมากับ segment อร่อยไม่ไหวนะคะ นี่ วันนี้เราก็ตั้งไฟจุดไฟเผาไฟจริงๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ special guest จะเป็นใคร คงจะเดาไม่ยากเท่าไหร่ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาปิ้งย่างนะคะ feel แบบอยู่บ้านปิ้งอาหารกินกันเอง ตอนนี้คือแขนเมื่อยมาก แขนเมื่อยมาก เพื่ออาหารที่อร่อยนะคะ ไฟเราต้องแรงค่ะ ไฟเราต้องแรง เย้ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปิ้งย่างกันนะคะ แต่เราจะมาปิ้งย่างคนเดียวมันก็แบบไม่สนุกไหม ก็เลยชวนแขกรับเชิญคนเดิมมาอีกค่ะ <laughs> วันนี้เราจะมาทำปิ้งย่างทะเลนะคะ เราจะไม่ธรรมดาเปล่าหรอกไม่ใช่อะไร นี่กินหมูกับเนื้อไม่ได้ ก็เลยเป็นปิ้งย่างทะเล
อ๋อ
เออ
โอเค เคยทำยัง
ไม่ไม่ โอเค มา <laughs> เราจะต้องมาลองหั่นกันไหม นี่คือปกติแบบไม่ค่อยเข้าครัวนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาลองหั่นกันดูว่าจะรอดไหมนะคะ ไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เพราะเราต้องแกะเปลือกอยู่ดีอะ มีแต่คีบอะ คือตอนแรกอะที่อาสาว่าจะหั่นนะคิดว่ามันจะง่ายไง นี่ดูไม่ง่ายแล้วนะ Oh my god
Oh my God!
เอ้ยดูเป็นอยู่นะพี่ไหว
ไม่ <laughs> ไม่เป็น
Just pull it.
I do really แน่นะ แล้วตอนเด็กๆเวลากินจะคิ้วเป็นพลาสติกจะคิ้วเป็นพลาสติกตลอด แต่มันไม่ใช่ มันคือ มันคือตัวของเขาเอง มันมีอีกนะเนี่ย เอ้ย
ปกติทำอาหารนะทำอะไรกันบ้างพี่
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าแบบอ่ะทำไข่ดาว ไข่เจียวอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้ว้าว เฮ้ยรอด
รอดอยู่
รอด รอดพ่อครัวมาแล้วหนึ่ง ปกติอยู่ที่บ้านทำอาหารให้พ่อแม่ทานไหม
ก็ทำนะแบบ
อ่ะ
แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรแบบที่มันยากขนาดนั้นอะ like just basic stuff
basic basic
เออ
เออ ปกติทำอะไรบ้างกะเพรา
กะเพรา
มีอะไรอีก
Like Japanese food, like oyakodon, gyudon, because like they're all mostly the same but uh base, the soup, like the flavor is the same, just change the meat.
อ่าฮะ โอ้ อ่ะ อ่ะ ยำแล้วทำราเมงไหม
ราเมงไม่ได้ทำอะราเมงส่วนใหญ่กินข้างนอก
อ่าเข้าใจ
เออชอบกินแบบเส้นของแบบแต่ละร้านไม่เหมือนกันเนี่ย
จริงไอชอบกินอูด้งด้วยเหมือนกันนะ
เออ อุด้งดี
ราเมงอูด้งคือแบบเก่งมากโทโม
จะไหม้แล้วเนี่ยจะไหม้แล้วเนี่ย
<gasps> อุ๊ยมีไข่ด้วยอ่ะ
หัวกุ้ง หัวหัวมันเริ่มแบบ getting cooked กินหัวกุ้งมากปกติ
กินแต่แบบ
ทั้งหมด
I only แบบเอาที่อยู่ข้างในอ่ะแต่ไม่กัดหัวนะ
อ๋อเออเออเออ
ฝั่งนั้นคือจะเสร็จแล้วฝั่งนี้ยังยังล้างไม่เสร็จทำเป็นอยู่สิบบาทจ้าสิบบาทจ้า
รอสองชั่วโมงรอสองชั่วโมง
วันนี้อยากกินหมึกจังเลย
เอาไว้หัวกุ้งเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรออือหือขอบคุณค่ะนี่หั่นเสร็จแล้วนะทุกคนฝีมือเราไม่เคยเลยนะไม่เคยหั่นหมึกเลยนะเอาจริง
เลยค่ะสวัสดีอ่ะอย่างนั้นก็ได้
My God อันนี้เรามีน้ำจิ้มอะไรบ้างเนี่ยมีน้ำยำนะคะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคนเธอตอนนี้กลิ่นหอมมากอยากกินแล้วอะ
กินกินเลยดิ
จริงเหรอ
ระวังรอ
<laughs>
ไม่รู้ว่ายังร้อนหรือเปล่า
Have this one เนี่ยวันหลังโทโมะก็ทำให้แม่ทานได้แล้วเนาะ
ได้
ทำเป็นแล้ววันนี้ก็มาฝึกก่อนนี่ตอนนั้นเราก็เคยถ่ายไปเดินตลาดรถไฟกับจงเบ
อ๋อเออเห็นแล้ว
สนุกมากตลกอะแล้วคือกินเยอะมาก
เห็นแบบซื้อพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่อุ้ยดูย
ไม่ก่อนที่จะมาออกครั้งแรกเราก็แค่ดูแบบแนวทางรายการว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ดังทำไงอะ แนวทางรายการเป็นยังไง
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นอะไรก็
เธอมันร้ายก็คือไม่ไม่ใช้แล้วนะช้อนส้อมอะ
เออมือเลย
ใช้มือแล้วนะไหนลองชิมสิอืม perfect อยู่อืมอือหือกินไหม
nice รอนี้เสร็จก่อน
อยู่ก็แกะระหว่างรอได้ไม่เป็นไรหรอก
กุ้ง
There's no more ให้มันซืดๆแล้วอะ
ก็ชิ้นใหม่เลยผมว่าตอนคบกันอยู่เราก็กินแบบทุกอย่างมั้งแบบ
เออ
ใช่ปะ
กินทุกอย่างกินทุกอย่างเพราะว่าตอนนั้นก็คือแต่แต่ไม่ได้มีโอกาสมานั่งปิ้งแบบนี้ไงแค่นั้นเองแค่นั้นเองแต่ว่าถามว่ากินทุกอย่างไหมที่ขวางหน้ากิน
ใช่ใช่ ใช่แต่ตอนนั้นเราแบบเด็กเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ได้เหมือนแบบ ถ้าคนเดทสมัยนี้อาจจะแบบออกไปไหนมาไหนเยอะๆไงแต่เราแบบชอบแบบมากินที่บ้านบางทีก็กินกับครอบครัวหวายอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม yes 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 yes
ก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบนั่งกินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ใช่
เราไม่ค่อยได้ออกไปแบบเดทสองต่อสองแบบวัน
ไม่ได้ออก
like one on one แบบว่าไปข้างนอกอย่างเงี้ยบ่อยขนาดนั้น
อ่า อืม ส่วนมากก็คือจะเป็นแม่แม่ไปด้วยนะคะเห็นไหมดูซิแต่เราเรา
ใช่
enjoy นะแม่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า
จะมีแค่น้อยครั้งอะที่แบบ
อืม
เหมือนไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบก็จะไปกันสองคนแต่ถ้ากินข้าวอันนี้อีนี่ก็คือแบบ
ใช่ใช่
แม่ แม่
แต่ส่วนใหญ่นั่นแหละผมรู้สึกว่าแบบตอนเด็กทำงานก็เจอกันข้างนอกอยู่แล้ว so when we have free time ก็อยากอยู่บ้านซะมากกว่า
เนี่ย ใช่ดูหนังชอบดูหนัง
ใช่ใช่ดูหนัง
ดูหนังเป็นมาราธอนเลยทุกคนดูหนังแบบเป็นสิบเรื่องเป็นสิบเรื่องติดต่อกัน
จริง
ไม่ไม่ดูหนังอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็คือซ้อมปะก็คือออกไปซ้อม
ใช่ซ้อมคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
ซ้อมทุกวันเข้าค่ายทุกวันแต่เมื่อก่อนนี้ก็มารับที่โรงเรียน
อ๋อใช่ตอนนั้น
มารับที่โรงเรียน
ตอนนั้น ตอนนั้นเกรดอะไรอ่ะ
มัธยมคืออะไร
ไม่รู้สิ
grade nine
เกรดเก้าเหรอ
อืม
ก็ high school แล้วปะ
ใช่เพิ่งขึ้น high school
ถ้าเกิดเป็นช่วงแบบกำลังจะปล่อยอัลบั้มกำลังจะถ่าย เอ็ม วี หรือว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตก็จะแบบเข้มข้นหน่อย
เข้มข้นมาก
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดระหว่างทางเขาก็จะมีซ้อมที่เป็นแบบอารมณ์แบบ keep เรา
ซ้อมเต้นเออแบบ
in shape ป่ะอย่างน้อยแบบ
แบบ train อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมใช่
อย่างน้อยให้ให้เรายังแบบยังเต้นอยู่ยังแบบร้องเพลงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
เมื่อก่อนถ่าย เอ็ม วี มันโหดมากเลยเนาะ
รู้สึกว่าช่วงนั้นแบบ ความทรงจำมันไม่ค่อยชัดแล้วมันมันนาน
เข้าใจเข้าใจโอเค
แต่เราแก่แล้วทุกอย่างเริ่มไปแล้ว
ตอนนู้นแบบเริ่มถ่ายกันตอนหกโมงเช้าเสร็จหกโมงเช้าอีกวันอะไรเงี้ยมันเป็นประมาณนั้น
ใช่บางทีก็เหมือนต้องใช้สถานที่ให้มันแบบ ปิดจ็อบได้อะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบถ่ายให้มันเสร็จ
อืม
ภายในวันนั้น
เพลงอะไรใน K-OTIC ที่เราแบบ ซ้อมเหนื่อยที่สุดจำได้ไหม พอรื้อฟื้นความทรงจำได้ไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเพลงแรกของทุกอัลบั้มอะที่มันเป็นเพลงเร็วอะ
อ่ะ
you know like free to play freestyle หรือว่าอย่าไว้ใจอะไรที่แบบมันจะมีแบบเต้นเยอะๆอะก็จะเหนื่อยเพราะมันขยับร่างกายเยอะอะไรเงี้ยอ่าซ้อมเต้นเยอะเดจาวูอย่างเงี้ยก็จะเยอะเออ
อืม เออ
you know like anything that involves a lot of dancing ก็จะแบบเหนื่อยเออ
เราชอบเพลงนี้ของ K-OTIC อ่ะเล่งดีๆใส่ คือแบบใช่มากแล้วก็ตอนโตมาหลังจากคอนเสิร์ตกามีอันแรกอะหมายถึงว่าอันที่ผ่านมานะ
อ่า
ก็คือติดทิ้งเขาซะทิ้งเขาซะเพราะเพราะนางทั้งกลุ่มทิ้งทิ้งเลยทิ้งคนดูจริงๆ
เอาทิ้งเขาซะ ใช่ลง ลงเวทีไปเลย
<laughs> ลงเวทีไปเลยผิดพลาดทางเทคนิค
ใช
ไม่เป็นไร่
ใช่ใช่
ตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงหรือว่าแบบ
ไม่คือ
แชร์ได้ไหม
ก็เหมือนมันไม่ได้เป็นตามที่เราแบบคิดไว้อะไรเงี้ยมันเป็นมันเป็น error ที่เราเจอตอน run through แล้วก็พยายามจะหลีกเลี่ยงแล้วก็แก้ไขให้มันแบบไม่เกิดขึ้นแต่พอมันเกิดขึ้นอีกก็เลยแบบ
อืมอืม
ทำตัวไม่ถูกแล้วก็นึกว่าแบบคนดูเขาก็มาทั้งทีอะไรเงี้ยนานๆมีคอนเสิร์ตทีก็อยากให้เขาดู complete show ที่มันแบบ เราตั้งใจซ้อมดีกว่าไม่ใช่แบบดูโชว์ที่มันแบบผิดพลาดตั้งแต่แรกไปอะไรเงี้ย
เข้าใจเข้าใจ
ก็รู้สึกว่างั้นเราเริ่มใหม่แล้วแบบเริ่มแบบเหมือนที่เราซ้อมกันดีกว่าอะไรเงี้ยเอออยากให้คนดูเห็นที่เราแบบไม่ผิดพลาดมากกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะ เข้าใจเข้าใจเอาจริงที่จริงแล้วเรื่องการผิดพลาดทางเทคนิคอะเวลาเราทำโชว์อะไรแบบนี้มันมีตลอดเนาะมันมีเรื่อยๆแต่แค่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นซึ่ง
อืม ใช่ใช่ ใช่
you guys ทำได้ดีมากเอาจริงทุกคนเอ็นดูมาก
แต่แค่รู้สึกแบบเกรงใจคนดูที่เขารอนานไงแบบว่า
It's okay
พอไฟมันดับไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ คอนเสิร์ตมันก็ยาวอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบเกรงใจนิดนึงที่แบบเขา
โถ
ต้องรอ
เชื่อเรา เอ ฟ ซี ทุกคนเข้าใจ เอ ฟ ซี ทุกคนเข้าใจแล้ว
<laughs>
เอ ฟ ซี ทุกคนพร้อมที่จะรออยู่กายเสมอ
อืม
พร้อมอยู่ตรงนั้นเสมอ เอ ฟ ซี Chaotic นี่คือแบบยืนหนึ่งนะเอาจริงเมื่อก่อนตอนอยู่ อาร์ เอส ก็คืออ้าวใต้ตึก เอ ฟ ซี Chaotic มีทั้งแบบพวกอาหารเนาะขนมน้ำดื่มเอามาให้รอแบบรอเป็นกำลังใจเขาอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่แต่ก็ไม่ใช่แค่
ซึ่ง
K-OTIC นะเรารู้สึกว่าแบบเขาก็มีแบบทุกวงทุกคนก็มีแบบแฟนคลับที่น่ารักมารอแบบหน้าตึกเยอะแบบให้ของกินอะไรอย่างเงี้ย
แฟนคลับเราก็น่ารัก อือหือ น้ำจิ้มอร่อยขอบคุณน้ำจิ้มที่ไม่มีแบรนด์นะคะที่ตั้งใจ ทำน้ำจิ้มแบบนี้ออกมานะคะแต่ถ้าเปรี้ยวกว่านี้นิดนึงนะบีบมะนาว ปิ้งเขาซะปิ้งเขาซะถ้าไม่ปิ้งก็ปล่อยกุ้งไปปล่อยกุ้งไป ชิ้นละห้าบาทชิ้นละห้าบาท หมายถึงชิ้นนี้นะหมายถึงชิ้น ชิมชิมชิมใช้มือเลยเนาะ Good job อืม
อร่อยแล้วนะแต่ว่าแห้งกว่านี้ก็ได้
เอออร่อย
but it's also good.
ใช่ อย่า แสงแสงหายแล้วนะ วันนี้เราก็มาจอยกันนะคะมาแบบว่าปิ้งย่างอร่อยไหมฝีมือตัวเองอร่อยไหม
ครับ อร่อยไม่เคยทำแบบ กินเองอย่างเงี้ย
เอ้ยเหมือนกัน เป็น
อร่อยอร่อย
ครั้งแรกครั้งแรกอร่อยมากไม่คิดว่าจะแบบอร่อยขนาดนี้
คนทำเก่งคนทำเก่งเลยอร่อย
อืมคนทำเก่งเลยอร่อยถูกค่ะ
มีอีกชิ้นเลย
งั้นวันนี้
ครับ
ขอไปกินต่อกันก่อนเนาะ
ได้เพราะว่าเราเหลืออีกเยอะเลยแล้วก็เดี๋ยวให้พี่ๆทีมงานกินด้วยครับ
เราขอลาทุกคน จริง yes วันนี้เราขอลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะ Bye guys อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ down below ว่าอยากเห็นพวกเราทำอาหารจานไหนอีก หรือว่าอยากให้หวายไปกินร้านไหนกินกับใครยังไงก็คอมเมนต์ down below ได้เลยนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกคอนเทนต์กินคือ ได้เสมอค่ะ อย่าลืมนะคะ มาเจอกันรอบหน้ากับอร่อยไม่ไหวค่ะ
อ่า
Cheers เราก็ขอบคุณที่มาด้วยลืมขอบคุณ
นะครับ
<laughs> Thank you อุตส่าห์มานะคะ
ครับ ครับขอบคุณทุกคนเอ่อขอบคุณพี่ทีมงานขอบคุณไหวสำหรับอาหารด้วยครับ
อืม
หวาย
จ้า
พูดตามน้องหมูหมึกกุ้งกุ้งกุ้งหมึกหมู
หมูหมึกกุ้งกุ้งกุ้งหมึกหมู เอ้ย มีอะไรอีกไหมมีอีกไหม
หุงอุ่น ตุ๋นต้มนึ่ง
หุนอึ่ง
หุ่นอึ่ง
กุ้ง หุงอุ่น กุ้ง
ตุ๋น
หุงอุ่นตุ้นกุ้ง